สวัสดีครับผมมาสเตอร์ครับมาถึงวิดีโอตอนนี้นี่เป็นตอนสุดท้ายแล้วครับก็คือว่า มาสเตอร์จะทำการนะครับสร้างตัวที่เป็นตัว Scaffold นะครับขึ้นมาก็คือเหมือนกับหน้าที่เป็นหน้าเว็บขึ้นมา 1 อันครับเพื่อทำการทดสอบว่าไอ้เจ้า API ที่เรานั่งทำกันมาหลายๆวันเนี่ยนะครับมันสามารถ Insert มันสามารถ Edit มันสามารถ Delete ข้อมูลที่อยู่บน Microsoft SQL ได้ไหมนะครับ สิ่งแรกครับมาสเตอร์ก็มาที่ตัว Migration นะครับมาสเตอร์ทำการแตะที่ Migration หนึ่งที ถ้าทำการคลิกขวาครับมองหาคำว่า add เห็นคำว่า add ไหมครับหาคำว่า add ให้เจอก่อนป้ายนะครับมองหาตัวที่ชื่อว่านะครับหาก่อนนะ add ก่อนนะครับ ปั๊บ component new item อะไรอย่างเนี้ยอ่านก่อนนะเห็นคำว่า new scaffold item ไหมครับตรงนั้นแหละครับ new scaffold item ไป มันขึ้นมาถามคุณว่าอยากได้ตัว scaffold แบบไหนนะครับฉันต้องการ MVC container with view ครับ cursor วางที่ with view ครับ โดยการใช้นะครับ Entity Framework เลือกตัวนี้เลยไปชิวนะครับ ก็ทำการกด add ไปพอ add ไปปุ๊บทีนี้คุณก็จะได้หน้างงขึ้นมาครับให้เราทำการ gen เลยครับในส่วนของตัวนะครับโมเดลเรื่องโมเดลครับโมเดลชื่อว่าอะไรโมเดลชื่อว่านะครับ M E M P T Y E E นะครับตัวนี้นะครับ E M P Y E E นะครับต่อไปครับทำการเลือกตัวที่เป็นนะครับ controller ครับ controller ครับก็คือตัว contact มันก็คือตัวชื่อว่า app default controller ของตัว contact เรียบร้อยกดคำว่า add ไป รอจนเสร็จครับ มันทำการ gen ง่ายๆ แบบนี้ง่ายดีนะครับจริงๆมันเราเขียนก็ได้แต่ว่าเราก็ gen ง่ายกว่าว่าเราต้องการสร้างฟอร์มง่ายๆครับให้คุณทำการกรอกนะครับชื่อกลางชื่อหลังแล้วก็อีเมลแล้วก็กด enter อะไรบางอย่างเนี่ยให้มันทำการเสกแล้วทำการเอาไปใส่ไว้ในฐานข้อมูลได้นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นหัวข้อของน้องคนหนึ่งที่มาเรียนกับมาสเตอร์นะครับต้องการทำแอปพลิเคชัน Flutter เป็น Front End ครับทำการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล Microsoft SQL แต่จะผ่านตัวกลางที่เป็น .NET ที่สร้างมาจาก ASP.NET นะครับตัวกลางที่เป็น API นะครับที่สร้างมาจาก ASP.NET นั่นเองนะครับแล้วก็ base ครับอยู่บน 8.0 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดด้วยช่วยได้อ่ะ เราได้เรียบร้อยครับมาทำการสร้างสิ่งชื่อว่า Employee Controller พอเรียบร้อยแล้ว แต่มันดันอยู่ที่ครับ มันดันไปอยู่ในส่วนของตัว migration ฉันจะลากมันไปอยู่ไว้ใน controller ครับนะครับอยู่นี่ นะครับเห็นไหมจะมีชื่อว่า controller อยู่ลากไปอยู่ใน controller ครับ นะครับ นะครับดูนะ controller อยู่ตอนนี้ controller คุณมีอยู่ตัวเดียวครับชื่อว่า controller ลากไปปล่อยได้เพราะเชะแล้วก็ทำการโอเคไป มันอยู่ถูกที่ถูกทางนะต่อไปครับไปกำหนดค่าของตัวนะครับโปรแกรม .cs ครับให้มันบอกว่าถ้าฉันเปิดขึ้นมานะครับ ตัวที่เป็นนะครับroot หรือว่าหน้าหลักเนี่ยให้ไปเปิดตัวที่เป็น employee controller เราครับ ฉันก็ไปที่ตัวโปรแกรม .cs มาบนล่างนะครับ จะเจอคำว่า controller นะครับ คุณก็แก้นะครับ ไปลบ home ออกนะครับ แล้วเอาชื่อของ controller มาcontroller ชื่อว่าอะไรจำไม่ได้ controller ชื่อว่า empy EE controller เราจะตัด controller ออกจะใช้แค่ชื่อข้างหน้าเท่านั้นแบบนี้นะครับ EMPLYEE อ่ะไปนะครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ลบ home ออกไปครับ แล้วก็ EMPYEE แบบนี้ ให้ได้ก่อนนะครับ โอเค EMPYEE เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ทำการกด save all ครับทั้งหมดก่อนทำการ save all ทั้งหมดก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะทำการนะครับ run ครับ โดยการคลิกที่สามเหลี่ยมสีเขียวข้างบนจะมีว่า HTTP สามเหลี่ยมสีเขียวเห็นไหมครับจะทำการสั่ง run ดูก่อน นี่ตัวนี้นะครับเอาเช็คทีนี้ App Controller Connect ไปโชเดโชเดโอเคนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวนี้ CS ตั้งชื่อส่วนของ default connecting เรียบร้อยนะครับ โอเค แล้วก็ส่วนของ controller ก็เป็นเรียบร้อย ไปเลยครับ ชูเดครับ กดปุ๊บเนี่ยมันก็ทำการ build ขึ้นมาแบบนี้เราจะได้ค่านี้เพื่อทำการทดสอบแอปทดสอบไปละก็เขียน new ขึ้นมาใหม่ครับหนึ่งตัวนะครับ ตั้งชื่อง่ายๆครับ first name ครับ อะไรก็ได้เอาไปลองเป็นภาษาไทยเลยครับง่ายๆนะครับ มาได้อึ่งมานะครับ แล้วก็ชื่อกลางชื่อครับ แล้วก็เป็นตัวส่วนที่เป็นนะครับ middle ครับ มันจะเชื่อว่า test กันง่ายๆ เพราะว่านี่คือการ test นะเฮ้ยนะครับ test test ไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ต้องการใส่อีโมจิพร้อมเหมือนเพื่อนสำหรับใครที่มีคำถามนะครับ สามารถทิ้งคำถามไว้ข้างล่าง หรือให้มาสเตอร์ถ้าเห็นว่ามาสเตอร์นะครับสามารถทำอะไรได้เนี่ยมาสเตอร์อาสาเลยนะครับ คุณก็ทำการนะครับทิ้งคำถามไว้หรือว่ามากล่าวคุยกันได้นะครับหามาสเตอร์เจอไม่ยากครับมาสเตอร์อึ่งใน Facebook หรือว่ามาสเตอร์ UNG ใน Line นั่นเองนะครับโอเคมาครับใครทำใครติดขัดทางด้านโปรเจกต์อะไรก็ถามมาสเตอร์ได้ไม่เรียนกับมาสเตอร์ก็ยินดีตอบทุกอันนะครับอ่ะเห็นไหมครับพอกด create ไปปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นว่ามันอื่นเข้ามาละแบบนี้เสร็จไปครับสำหรับ ASP.NET